สวัสดีค่ะทุกคน และนี่คือรายการไพร่ไกลบ้านกราบสวัสดีแล้วก็ขออนุญาตคุณแดงด้วยนะคะ ทางนี้เป็นคุณส้มนะคะ คุณพรรณิการ์ วานิชจะพาทุกคนมาดูไกลบ้านเวอร์ชั่นของปลอมนะคะเวอร์ชั่นก๊อปปี้ฉบับไพร่ไกลบ้านค่ะ ในโอกาสที่อีกไม่กี่ปีจะครบ100 ปีการปฏิวัติสยามอภิวัฒน์สยามแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทัวร์ในสิ่งที่เรียกว่าทัวร์2ปฏิวัติ ซึ่งตอนนี้อยู่กลางนครปารีสนะคะกลางกรุงปารีสแล้วก็สถานที่แรกที่เราจะมากันเพราะว่าเป็นสถานที่สำคัญหลายคนอาจจะเคยมาแล้ว บางคนอาจจะไม่เคยมานะคะ เราอยู่ที่รูดูซอมรานเป็นสถานที่ที่เป็นที่ตั้งของโรงแรม ซึ่งบุคคลที่เป็นกลุ่มคณะราษฎรมาประชุมกันเพื่อก่อการอภิวัฒน์สยาม 2475 นะคะ จุดเริ่มต้นจุดที่ศูนย์ของการอภิวัฒน์ 2475 ก็คือณที่นี้ซึ่งเรากำลังจะไปกัน ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นโรงแรมอยู่นะ แต่ว่าเปลี่ยนโรงแรมไปแล้วนะคะ และแน่นอนค่ะว่าดิฉันไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ดิฉันไม่ได้มาคนเดียว เราพาปูชนียบุคคลจำนวนมากมากับเราด้วยนะคะ รอบนี้ Exclusive Trip นี่ก็คือตึกที่ว่านะคะ โรงแรมที่เป็นที่ที่บรรดาเหล่าคณะราษฎรมาประชุมเพื่อก่อการว่าบ้านเมืองเราจะต้องมี democracy นะคะ คือวันนี้มีไกด์กิตติมศักดิ์ประมาณ
ให้อาจารย์ชาญวิทย์
5 ล้านคน
ปฏิเสธทั้งหมดที่อาจารย์พูด
อาจารย์ชาญวิทย์นะคะ อาจารย์จรัญนะคะ อาจารย์ชำนาญ และอาจารย์สุลักษณ์ทุกท่านเลือกค่ะว่าให้ใครอธิบายดี เอาอาจารย์จรัญแล้วกันในฐานะเจ้าบ้านนะคะ
ครับสถานที่นี้เนี่ยเมื่อปี 1926 คณะราษฎรท่าน Pridi ชวนคนมาคุย ประชุมไปประชุมมาตั้งเป็นคณะราษฎร สมัยนั้นเนี่ยสันนิษฐานว่าน่าจะสมาคมนักเรียนอะไรมาเช่า จึงมาเช่าห้องอยู่ห้องหนึ่ง ซึ่งจนถึงเวลานี้ไม่รู้ว่าชั้นไหน ผมก็ พยายามถามโรงแรมโรงแรมบอกเขาไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่าสถานที่นี้เป็นที่ก่อตัวของคณะราษฎร ซึ่งเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงระบบการปกครอง จากสมบูรณาญาสิทธิราชมาเป็นประชาธิปไตย
กี่คน
6 คน
6 คนมีใครบ้าง
6 คนใครบ้างคะ
โอ้จำไม่ได้
Pridi แปลกแล้วก็มีข้าราชการสถานทูตคนหนึ่ง เป็นคุณหลวงประยูร ภมรมนตรี เข้าใจว่าจะมีแนบพหลโยธินอีกคนหนึ่งไม่รู้ว่าด็อกเตอร์ตัวนภานุกรมด้วยหรือเปล่าแล้วรู้สึกจะมีมาจากอังกฤษคนหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้6-7 คน
นี้ทำไมท่าน Pridi จึงใช้ที่นี่
นี่ไงช่อกำลังจะถามว่าเราประชุมกันแบบว่า
ก็
elite เหรอทำไมเรามาประชุมที่โรงแรมนะ
คือไม่ใช่โรงแรมคือสมัยก่อนไม่รู้เป็นอะไร
อ๋อแต่เหมือนกับเป็นตึกที่มาเช่าเขาอยู่
แต่น่าจะเป็นสมาคมนักเรียนที่ท่าน Pridi เรียนที่นี่เรียนคณะนิติศาสตร์สบ มันอยู่ใกล้กัน แล้วก็ย่านนี้เป็นย่านนักศึกษา
ค่ะ
เขาเรียกว่าย่านลาตินคือหมายความว่าพวกนักเรียนนักศึกษาพวกอาจารย์เนี่ยที่เรียนที่สบที่มหาลัยแพทย์ เวลาเขาเดินออกไปเขาก็พูดภาษาลาตินกัน
อ๋อ
เขาจึงเรียกว่าย่าน
เรียกว่าย่านละติน
ก็จะเป็น
ชาวปัญญาชนคุยกันด้วยภาษาละตินเอาเราเอามั้งไหมอาจารย์
ฮะ
เปิด Google ไหมแล้วเราคุยกันด้วยภาษาละติน เอาเป็นว่าจริงๆแล้วถึงแม้ปัจจุบันนี้จะเป็นโรงแรมแต่ว่าในอดีตตอนนั้นไม่ใช่โรงแรมเนาะ
ไม่ใช่
ก็คือเป็นพูดง่ายๆว่าเป็นย่านนักศึกษาปัญญาชนแล้วก็เนื่องจากอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยของอาจารย์ Pridi ก็เลยเกิดการก่อตัวประชุมก่อการตั้งคณะราษฎรขึ้นที่นี่นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูที่อาจารย์ Pridi เคยเรียนอยู่ด้วย
ครับ
ไปนะโอเค
คณะนิติศาสตร์
เดี๋ยวตามไปดู อันนี้แวะนิดหน่อยนะคะก่อนที่จะเดินไปที่มหาวิทยาลัยของอาจารย์ Pridi คือซอกบอนนะคะก็ Collège de France คืออะไรเป็น feel เหมือนมหาลัยเที่ยงคืนนะคะกึ่ง YouTube ก็คือมันจะเป็นคลาสที่รับใช้หลักการความเสมอภาคทางการศึกษามหาวิทยาลัยนี้ก็คือให้ professor ดังๆทั่วโลกมาเปิดสอนเป็นคลาสนะคะแล้วก็ใครอยากเรียนก็เข้าไปฟังได้เลยเขาก็จะดูว่าแบบใครชอบอันไหนหรือแบบวันไหนมีคนดังมาก็จะมาเรียนกันที่นี่นะคะแอบกระซิบว่าเป็นความใฝ่ฝันของอาจารย์ปิยบุตรอยากมาเปิดคลาสแบบว่าเลคเชอร์ที่นี่สักครั้งหนึ่งหรือ2ครั้งในชีวิตนะคะก็เอาใจช่วยอาจารย์ปิยบุตรนะคะมาสอนที่ Collège de France ให้ได้เอาเรื่องตุลาการพิวัตรตุลาการรัฐประหารของไทยไหมสอนชาวฝรั่งเศส โรงเรียนสวนกุหลาบค่ะ <laughs> นี่คือหลุยเลอกรองก็คือหลุย the Great นะมหาราชนะคะเป็นชื่อโรงเรียนที่เก่าแก่มีชื่อเสียงโด่งดังสมัยก่อนชาว elite ทั้งหลายก็จะส่งลูกมาเรียนที่นี่นะคะเป็นหลุยเลอกรอง connection เหมือนสวนกุหลาบ connection ศิษย์ที่มีชื่อเสียงที่สุดของที่นี่ก็คือโรแบสเปียร์เป็นรัฐบุรุษอาวุโสนะคะของฝรั่งเศสก็เป็นบุคคลที่แบบคนโด่งดังมากตอนนี้ก็ยังเป็นสถานที่ที่เป็นโรงเรียนอยู่นะคะเนี่ยลองแบบเข้าไปดูข้างในเนี่ยส่องเข้าไปมันก็ยังเป็นโรงเรียนอยู่ นี่ เมื่อกี้พาผู้สูงวัยแวะเติมพลังงานนะคะกินเครปกินกาแฟกันแล้วก็เป็นร้านกาแฟที่วิวก็คือที่นี่ค่ะคณะนิติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยซอกบอนนะคะมหาวิทยาลัยที่เก๋เลิศที่สุดในปัตตภีสำหรับชาวนักรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์นะคะอาจารย์ Pridi เรียนที่นี่เดินไปเดินมาอยู่ที่นี่นะคะก็มาเพื่อรำลึกถึงช่วงชีวิตวัยต้นของอาจารย์ Pridi นะคะแต่ก็สวยอยู่นะตามภาษามหาลัยไฮโซ จริงๆมันอยู่ใกล้กันหมดเลยจากจุดแรกที่เราอยู่ตรงที่ก่อการของคณะราษฎรที่เป็นจุดประชุมแรกเริ่มนะคะเดินผ่านมหาวิทยาลัยซอกบอนนะคะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกแห่งหนึ่งนะคะซึ่งอาจารย์ Pridi ได้เรียนที่คณะนิติศาสตร์ซอกบอนอยู่พูดง่ายๆว่านี่ก็คือถนนที่อาจารย์ Pridi ก็คงเดินไปเดินมากินกาแฟอ่านหนังสือมาเรียนอะไรต่างๆนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากที่ถัดจากซอกบอนมาเดินมา29ก็จะถึงตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคณะราษฎรนะคะแต่ว่าเป็นสถานที่สำคัญของฝรั่งเศสก็คือปงเตองนะแพนธีออนนั่นเองว่าปงเตองเนี่ยเป็นสถานที่ไว้ศพของบุคคลผู้มีชื่อเสียงมากมายวิกเตอร์อูโกคนที่เป็นคน แต่งเลอมิสราฟนะคะก็คือศพก็อยู่ที่นี่ที่น่าสนใจที่สุดสำหรับช่อนะคะก็คือในนี้มีศพบุคคลสำคัญเป็นร้อยนะคะแต่เชื่อไหมว่าก่อนหน้านี้จนถึงเมื่อไม่นานมานี้เองมีศพผู้หญิงคนเดียวคือมารีคูรีทุกคนรู้จักมารีคูรีใช่ไหมคะนักวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็เลยเกิดการประท้วงกันแบบยิ่งใหญ่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมากว่าเฮ้ยบุคคลสำคัญของฝรั่งเศสเนี่ยมันมีแต่ผู้ชายเหรอมันไม่มีผู้หญิงที่ทำเรื่องดีพอสำคัญพอที่จะมาอยู่ที่ปองเตอองเลยหรือนะคะมีแต่มารีคูรีคนเดียวเขาก็เลยมีการเพิ่มศพผู้หญิงนะคะที่สำคัญในประวัติศาสตร์ออกมาตอนนี้เข้าใจว่ามี7คนนะคะแต่7จาก100นะคะเนี่ยคือฝรั่งเศสเนาะถึงแม้ว่ายังจะมีการเรียกร้องกันต่อเนื่องแต่มันก็คงเพิ่มมาได้แค่7เท่านั้นนะคะตอนนี้ความคาดหวังของทุกคนก็คือคาดหวังว่าที่ปองเตองอ่ะจะมีความเท่าเทียมในการคัดเลือกบุคคลสำคัญมากขึ้นนะคะไม่ได้เกี่ยวกับว่าต้องมีผู้หญิงสิผู้หญิงก็สำคัญแต่ความหมายก็คือว่าในการให้คุณค่ากับคนในประวัติศาสตร์อ่ะเฮ้ยมันเป็นประวัติศาสตร์ของผู้ชายจริงๆอ่ะคนสำคัญเป็นร้อยคนมันจะมีผู้หญิงคนเดียวเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมคะก็เรื่องเล่าเล็กๆน้อยๆของปองเตองนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะกลับมาสู่สถานที่คณะราษฎรของเรานะคะจากซอกบอนแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับไปที่บ้านอองโตนีนะคะบ้านของอาจารย์ Pridi ซึ่งเอาจริงมันเป็นช่วงต้นกับช่วงปลายชีวิตเนาะช่วงต้นของอาจารย์ Pridi อยู่ที่ซอกบอนนะคะอยู่ที่ย่านกลางกรุงปารีสซึ่งเป็นจุดที่บ่มเพาะความคิดความอ่านของอาจารย์ในการอยากให้ประเทศเป็นประชาธิปไตยใช่ไหมคะแต่ว่าบ้านอองโตนีเนี่ยคือจุดสุดท้ายของชีวิตของอาจารย์ Pridi ก็คือหลังจากที่ประสบความสำเร็จเป็นผู้สำเร็จราชการโดนมรสุมการเมืองจนต้องกลายเป็นผู้ลี้ภัยแล้วก็มาใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายที่อองโตนีเรียกว่าฝรั่งเศสก็เป็นทั้งจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดจบของอาจารย์ Pridi นะคะเดี๋ยวเราก็จะไปที่จุดสุดท้ายของชีวิตของอาจารย์ Pridi กันที่บ้านอองโตนีซึ่งกลับมาเป็นของคนไทยเรียบร้อยแล้วนะคะไป จากซอกบอนแล้วก็ปองเตียงนะคะตอนนี้มาอีกไม่ไกลเท่าไหร่ก็จะเป็นอนุสาวรีย์คุกบาสตีนนะคะเดิมเนี่ยตรงที่ตั้งของอนุสาวรีย์ใหญ่ๆเนี่ยก็คือคุกบาสตีนซึ่งใหญ่โตมโหฬารมากนะคะนึกภาพเรือนจำคลองเปรมนะคะแต่ว่าพอคุกถูกทลายลงแล้วเนี่ยราบไปแล้วเนี่ยเขาก็เลยตั้งเสาคอลัมน์อันนี้ขึ้นมานะคะเพื่อเป็นการระลึกถึงว่าณที่นี้เคยเป็นที่ที่คุกบาสตีนตั้งอยู่นะคะบนเสาเนี่ยจะยังเห็นเป็นลางๆเป็นชื่อของคนที่ตายจากตอนไปบุกทลายคุกนะคะแล้วก็ตรงนี้ปัจจุบันก็เป็นแบบย่านเมืองแล้วนะเดี๋ยวเราจะลงไปดูตัวกำแพงคุกซึ่งอยู่ข้างล่างนี้นะคะแล้วก็นี่ยังกลับมาเจอกับไกด์กิตติมศักดิ์ทั้งหลายของพวกเราอาจารย์จรัญอธิบายนิดนึงว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่ตั้งของคุกบาสตีนใช่ไหมซึ่งเป็นใครๆก็รู้จักเคยได้ยินชื่อคุกบาสตีนแล้วก็การทลายคุกปัญหาก็คือแล้วตอนที่เขาจะปฏิวัติฝรั่งเศสกันแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคุกทำไมต้องไปทลายคุกบาสตีน
ก็เรียกเป็นจุดระเบิด คืออย่างนี้คุกบาสเตเนี่ยนะคนก็ไม่ชอบ500-600 ปีนะทีนี้ วันที่ 13 กรกฎาคมเนี่ยคือก่อนหน้าวันที่ 13 เนี่ยมีข่าวลือว่าพระเจ้าหลุยเนี่ยจะส่งทหารมาปราบคนปารีสพวกคนปารีสกำลังลุกขึ้นปฏิวัติเนี่ยตื่นตัวแล้วนะจะส่งคนมาปราบทีนี้ผู้บัญชาการคุกบัสซีเนี่ยในวันที่ 12 เนี่ยแกก็ให้ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ประจำคุกเนี่ยรอบเนี่ยโผล่ปากกระบอกปืนมาคนปารีสก็คิดว่าใช่แน่ข่าวลือที่ว่าพระเจ้าหลุยจะส่งกองทหารมาปราบจริงแน่เพราะว่าคุกบัสซีเนี่ยเห็นข้างบนก็เป็นปืนใหญ่ปืนใหญ่พันเย็นวันที่ 13 เนี่ยคนปารีสซึ่งตอนนั้น
กำลังลุกฮือลุกฮือ
ก็มานั่งเฝ้าพอรุ่งเช้าวันที่ 14 คนปารีสมากัน 2-3 หมื่นคนไม่ได้ตั้งใจจะมายึดนะแล้วก็ส่งตัวแทนไปเจรจาขอให้ผู้จัดการเรือนจำนะถอยปืนใหญ่ไม่เห็นปากกระบอกปืนตัวแทนเข้าไปนานคนคิดว่าถูกฆ่าตายแล้ว
อ๋อคนก็เลยบุกพังเลย
ฆ่าตายหมด บุกเข้าไป แล้วทีนี้ทหารนั้นเหลืออยู่27 คนนะทหารรักษาการนะก็ยิงกลายเป็นการพังทลายคุกบัสซีนเพราะทหาร27 คนมันจะสู้คนปารีส 20,000 ได้ไง
อาจารย์คะก่อนที่เราจะลงไปดูกำแพงคุกบาซีนเมื่อกี้อาจารย์จรัญเล่าเหตุการณ์วันประวัติศาสตร์ที่ทลายคุกแล้วแต่ทีนี้ช่ออยากรู้ว่าแล้วคุกบาซีนมันเป็นสัญลักษณ์ของอะไรมันเป็นแค่ที่ที่คุมขังนักโทษการเมืองหรือว่ามันแค่ว่าเอ้ยมันตอนนั้นมันก็ลุกฮือกันทั้งประเทศแล้วโดยเฉพาะในปารีสมันก็พังอะไรได้ก็พังบาสตีนมันสำคัญยังไงในการปฏิวัติ
คือมันเป็นคุกใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคุกก็จับคนจำนวนมากเลยมาคุมขังอยู่ ดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นเป้าของความเกลียดชังของประชาชนในวงกว้าง แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในระดับกลางๆล่างๆลงมาเนี่ยมันกระทบกระเทือนมากๆ ผมคิดว่าความโกรธความเกลียดเนี่ยมันทำให้ทำลายคุกบาสตีลนะฮะการเดินขบวนประท้วงเนี่ยเอาเข้าจริงคนจำนวนไม่มากอะวันที่ บุกคุกเนี่ยมีผู้หญิงนำขบวนด้วยซ้ำนะเป็นผู้หญิงกลางคน ไปแล้วเนี่ยไม่ใช่หนุ่มๆสาวๆนะฮะ
เรียกว่าเป็นคุณแม่คุณป้า
ทำนองนั้นนะฮะแล้วในประวัติศาสตร์ของโลกเนี่ยผมว่าเหตุการณ์ใดก็ตามถ้าหากมีสตรีเข้าร่วมเป็นจำนวนมากนะเหตุการณ์เหล่านั้นจะ ขยายใหญ่โตมากผมว่าถ้าเราเทียบกับกรณีของประเทศไทยเนี่ยการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 2475 นะครับการปฏิวัติเนี่ยผู้ก่อการเป็นผู้ชายทั้งหมดถ้าเราเทียบกับในระยะหลังต่อมาการปฏิวัติ 14 ตุลาคม 2516 การเดินขบวนนั้นเต็มไปด้วย เยาวชนคนหนุ่มสาวแล้วผมคิดว่าต้องขีดเส้นใต้คำว่าสาวคือมีผู้หญิงเข้าร่วมเยอะมากๆผมคิดว่านี่คือจุดเปลี่ยนแปลงที่สำคัญมากในสังคมไทยของเราครับ
น่าสนใจนะคะเวลาพูดถึงปฏิวัติฝรั่งเศสอะจริงๆเป็นหนึ่งในไม่กี่การปฏิวัติที่เราจะรู้เห็นภาพแบบว่าตั้งแต่คนผู้หญิงผู้ชายลูกเด็กเล็กแดงคือมันตอนนั้นมันคือคนทุกเพศทุกวัยจริงๆที่ลุกฮือขึ้นมาในสมรภูมิบาสตีนก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะก็คือมีผู้หญิงเป็นผู้นำการบุกเข้าไปทลายศูนย์กลางสัญลักษณ์ของอำนาจของเผด็จการกษัตริย์ในยุคนั้นนะคะอ่ะลองไปดูกำแพงคุกนิดนึงไปค่ะอาจารย์ไปค่ะเราลงตรงไหนดี ลงจากตัวคอลัมน์ที่เป็นอนุสาวรีย์บาสตีนนะคะ เราก็เดินมานิดเดียวมันก็จะเป็น metro หรือว่าสถานีรถไฟใต้ดินบาสตีนนะคะ คนที่ไม่รู้จักหรือว่าไม่ได้สนใจประวัติศาสตร์ก็คงจะไม่ทำอะไรแบบนี้ก็คือซื้อตั๋ว metro เพื่อลงมาดูฐานกำแพงคุกบาสตีนนะคือเหตุการณ์ปฏิวัติฝรั่งเศสมันก็200กว่าปีแล้วใช่ไหมคะแผ่นดินมันก็สูงขึ้นเนาะเพราะฉะนั้นตัวกำแพงคุกบาสตีนเนี่ยอยู่ที่ชั้นใต้ดินนะคะกำลังไปใครที่มาปารีสก็มาได้นะคะ มันก็ซื้อตั๋ว metro 2 ยูโรมาดูฐานกำแพงคุกบาสตีนกัน นี่ไงเจอแล้วถึงแล้ว เก๋เนาะอยู่ดีๆสถานีรถไฟใต้ดินก็มีแบบเรียกว่าหมุดหมายสำคัญทางประวัติศาสตร์อยู่นี่เราก็มีป้ายซึ่งมีภาษาอังกฤษด้วย ขอบคุณสวรรค์ตั้งแต่มาปารีสยังไม่เจอภาษาอังกฤษเลย อันนี้กำแพงจริงนะคะกำแพงจริง คือถ้าเขาไม่ทำไอ้ตรงนี้ไว้เราคงเดินผ่านมันไป เราไม่รู้หรอกว่ามันเป็นกำแพงคุกบาสตีนนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเขาก็ทำราวกั้นอะไรให้เรียบร้อย ทุกคนเขาก็ไม่ได้ทำกระจกอะไรกั้น แต่เราก็ควรจะรู้ใช่ไหมว่าเราไม่ควรจะเอามือไปจับมันนะคะ นี่มันเป็นโบราณสถาน สัญลักษณ์ของอำนาจนิยมเผด็จการกษัตริย์ อาจารย์ดีเนาะการที่มีสถานีรถไฟใต้ดิน แล้วก็มีโบราณวัตถุโบราณสถานให้เราแบบเรียนรู้แบบนี้ เมื่อไหร่เมืองไทยจะมีแบบนี้มั่ง
เราเริ่มมีนะครับ
กำแพงเมืองรัตนโกสินทร์ก็มีซากอยู่ที่ธรรมศาสตร์ถูกไหมคะ
มีครับมีครับ
กำแพงเมืองเชียงใหม่ก็มีก็บูรณะไว้บ้างไม่บูรณะบ้าง แล้วแต่จุด ก็คือหลั
เหลือแค่นี้
งจากที่มีการทลายกำแพงคุกบาสตินไปแล้ว มันไม่ได้พังหมดหรอกใช่ไหมมันก็คือแค่บุกเข้าไปได้ แต่หลังจากนั้นก็คือทุบทิ้งเลย
ทุบทิ้งเลย
ทุบทิ้งแบบเหี้ยนเลย ก็เหลือไว้แค่ตัวฐานนี้
แล้วก็คนที่ทุบทิ้งเนี่ยเป็นสถาปนิกเขาทุบใช้เวลาแค่6 เดือนหมดเลยเหลือแค่นี้
คือจริงๆคุกบาสตินมันใหญ่มากใช่ไหมคะ มันเป็นแบบ ทุบ6 เดือนจบ
ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่หน้าวิหารหลักของสุสานแปลาแชสที่กรุงปารีสนะครับนี่เป็นหนึ่งในบรรดาสุสานที่ใหญ่มากๆผู้คนที่มีชื่อเสียงโด่งดังฝังไว้ที่นี่นะครับแล้วเมื่อวันที่ 9 พฤษภาปี 1983 2526 นั้นที่นี่คือที่ฌาปนกิจศพพระท่าน Pridi พนมยงค์ครับ
วันนั้นคนเยอะไหมคะ
พอประมาณนะครับก็คือส่วนใหญ่ก็คือบรรดาญาติพี่น้องครอบครัวกับนักศึกษาไทยกลุ่มหนึ่งที่เรียนอยู่ที่ปารีสคนที่ผมจำได้แม่นเลยคือวิษณุวรัญยูครับวันนั้นเราก็เข้าไปข้างในนะฮะแล้วก็มีตัวแทนของคณะทูต หลายประเทศมานะครับมีจีนมีเวียดนามท่านทูตไทยก็มาแล้วก็ ผมมาในส่วนหนึ่งก็ถูกมองว่าเป็นตัวแทนของธรรมศาสตร์มานะครับ <laughs> เข้าไปในนั้นนะแล้วก็มีการฌาปนกิจศพท่านผู้หญิงพูนสุขก็อยู่ในวันนั้นด้วยครับท่านปัญญาอาจจะเรียกได้ว่าท่านเป็นประธานก็คงได้เป็นพระสงฆ์ ผู้ใหญ่ที่นับถืออาจารย์ปรีดีพนมยงค์ในแง่ที่เป็นคนที่มีบทบาทสำคัญสำหรับสังคมไทยอะครับ
มีคำถามอะไรที่อาจารย์เตรียมจะถามอาจารย์ Pridi ที่ไม่ได้ถาม
ตอนนั้นผมมาเพื่อขอสัมภาษณ์ท่านอาจารย์ปรีดีพนมยงค์เป็นครั้งที่2เพราะว่าเราเตรียมงานธรรมศาสตร์50 ปีสำหรับปี 2527 แต่ว่าท่านสิ้นไปก่อนวันที่ผมมาถึงดังนั้น ก็เลยไม่ได้สัมภาษณ์ผมสัมภาษณ์ท่านครั้งแรกเมื่อท่านมาถึงปารีสในปี 1970 2513 ยังไม่ได้ซื้อบ้านที่อังโตนีอยู่อพาร์ตเมนต์เล็กๆที่ปารีส 14 เขตที่เรียกว่ามองปานัสครับ
และตอนนี้เราก็มาถึงจุดสุดท้ายจุดไฮไลท์ที่ที่จริงแล้วเป็นที่มาที่ไปของคลิปนี้นะคะ ก็คือบ้านของอาจารย์ปรีดีพนมยงค์นะคะ อยู่ที่เมืองอองโตนี ซึ่งออกมาจากปารีสประมาณสัก 45-50 นาทีนะคะ แล้วก็เป็นบริเวณที่ปัจจุบันเป็นเมืองใหม่ค่อนข้างเจริญนะคะ แต่ว่าตอนที่อาจารย์ปรีดีมาอยู่ที่บ้านหลังเนี้ยมันก็เป็นชานเมืองมากๆ คือพูดง่ายๆบ้านที่ราคาถูกนะคะ บ้านหลังนี้เป็นที่ที่สมัยก่อนเรียกว่าชุมชนแออัดอองโตนี ก็คือเป็นบ้านหลังเล็กๆนะคะ แต่ว่าคนอยู่กันหนาแน่นมาเยี่ยมกันหนาแน่น แขกมีตั้งแต่นักการเมืองนักศึกษาไทย นักเขียนนะคะ ไปจนถึงพระบรมวงศานุวงศ์ทุกคนมาที่ฝรั่งเศสเนี่ยก็จะแวะมาเยี่ยมเยือนที่บ้านหลังนี้นะคะ ถึงขั้นว่าจอมพลประภาสจารุเสถียรนะคะเผด็จการสมัยก่อนนะคะ ก็แซวกึ่งไม่พอใจว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นแฟชั่นไปแล้วใครๆมาปารีสก็ต้องมาเยี่ยมนายปรีดีที่บ้านหลังนี้นะคะ บ้านแห่งประวัติศาสตร์ อดีตศูนย์รวมของคนไทยในยุโรปในสมัย 4-50 ปีที่แล้วนะคะ เข้าไปดูกัน มาง่ายนะคะที่นี่เนี่ยนั่งรถไฟมาจากปารีสแล้วก็เดินมาสถานีก็อยู่ห่างไปแค่ประมาณสัก 700 เมตรนะคะ เดิน 5 นาที บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ก็ต้องพูดนิดนึงว่าครอบครัวพนมยงค์อยู่ 13 ปีนะคะ อยู่เสร็จพออาจารย์ปรีดีเสียชีวิตอ้อพูดถึงอาจารย์ปรีดีเสียชีวิตเห็นหน้าต่างหลังนี้ไหมห้องทำงานของอาจารย์ปรีดีอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ถัดเข้าไปอีกเป็นห้องนอนของอาจารย์ปรีดี ตรงหน้าต่างเนี้ยเป็นที่ที่จะตั้งเก้าอี้2ตัวที่ท่านผู้หญิงพูนสุขกับอาจารย์ปรีดี เวลาที่ไม่มีแขกนะคะ ก็จะมานั่งกินกาแฟกินน้ำชาคุยกันอยู่ตรงข้างหน้าต่างนี้ แล้วก็ข้างในจะเป็นชั้นหนังสือกับโต๊ะทำงานที่รูปภาพที่หลาย ๆ คนจะเคยเห็นนะคะ ที่อาจารย์ปรีดีนั่งแล้วก็ข้างหลังเป็นผนังหนังสือเยอะ ๆ ก็คือห้องนี้ แล้วก็บนโต๊ะในห้องนี้ อาจารย์ปรีดีเสียชีวิตในวัย 83 ปี เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมนะคะ หลายสิบปีมาแล้ว แล้วก็ ศพอาจารย์ก็ตั้งที่บ้านหลังนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นห้องนี้ก็จะเป็นห้องที่เรียกว่าสำคัญที่สุดของบ้านนะคะอยู่หน้าบ้านเลยเมื่อกี้เราพูดถึงไหนเราพูดว่าครอบครัว Pridi อยู่ 13 ปี เสร็จแล้วพออาจารย์ Pridi เสียชีวิตเนี่ยก็ท่านผู้หญิงกับครอบครัวก็อยู่ต่อมาอีก 3-4 ปีนะคะแล้วก็ขายบ้านหลังนี้เพื่อเดินทางกลับไทย ก็คืออาจารย์ Pridi เสียชีวิตแล้วครอบครัวถึงสามารถกลับไทยได้นะคะเพราะว่าพ้นจากสภาวะผันผวนทางการเมือง ก็มีครอบครัวชาวเวียดนามมาซื้อต่อไป แล้วก็อยู่ในบ้านหลังนี้มาตั้ง 40 ปี คุณยายชาวเวียดนามที่เป็นผู้ที่ซื้อบ้านหลังนี้ต่อมาเนี่ยแกก็รักบ้านหลังนี้มากนะคะแล้วก็ มีการเจรจาขอซื้อขอขายกันหลายครั้งนะคุณธนาธรกับอาจารย์ปิยบุตรแต่ว่าคุณยายแกก็บอกว่าฉันน่ะอยู่ในบ้านหลังนี้มานานกว่าครอบครัวพนมยงค์อีกเพราะฉะนั้นฉันไม่ขายนะคะซึ่งพวกเราก็เข้าใจเนาะเป็นบ้านเราเราไม่ขายเหมือนกันนะคะไม่เกี่ยวว่ามันสำคัญกับประวัติศาสตร์ไทยยังไงเพราะว่าประวัติศาสตร์ของเราในฐานะคนหนึ่งคนมันก็สำคัญไม่แพ้กันใช่ไหมคะก็เข้าใจคุณยายชาวเวียดนามนะคะแต่ว่าสุดท้ายคุณยายเสียชีวิตนะคะเพราะแกก็แก่มากแล้วก็ทำให้ญาติเนี่ยก็ตัดสินใจว่าขายบ้านหลังนี้เขาก็ไม่ได้อยากมีภาระในการดูแลบ้านและก็สวนนะคะตอนนี้เราอยู่ในสวนจริงๆบ้านหลังนี้ถ้านอกเหนือจากห้องทำงานของอาจารย์ Pridi เนี่ยสวนถือเป็นสถานที่สำคัญที่สุดทางประวัติศาสตร์นะคะเพราะอะไรเพราะว่าเวลามีแขกไปใครมาถ้าอากาศดีพอนะคะก็จะมาอยู่กันที่สวนเนื่องจากว่าในบ้านมันแคบมากนะคะทุกคนคือแคบมากเป็นบ้านที่เล็กเล็กจนรู้สึกสะท้อนใจว่า อดีตผู้สำเร็จราชการแผ่นดินของประเทศไทยรัฐบุรุษอาวุโสเนี่ยใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายจนถึงวาระสุดท้ายในบ้านหลังเล็กๆแบบนี้นะคะแต่ว่าสวนค่อนข้างใหญ่ตามสไตล์บ้านฝรั่งเศสก็บ้านไม่ใหญ่แต่ว่าสวนจะใหญ่นะคะนักเรียนนักศึกษาแขกคนสำคัญมาเนี่ยก็จะมานั่งปูเสื่อกางโต๊ะอะไรกันสนทนาการเมืองปรัชญาประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมก็จะเกิดขึ้นในสวนนี้หมดเลยนะคะจะเห็นว่าสวนกว้างนะคะ ตอนเราจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวบ้านอองโตนีเนี่ยก็จัดในสวนนี้ก็คน200คนเต็มนะคะแต่ว่าก็จุได้ถึง200คนจริงๆสมัยนั้นมันก็เหมือนเป็นพื้นที่ของการอัปเดตข่าวสารเหมือนเป็น Facebook Page ของคนไทยในปารีสสมัยที่ยังไม่มี Facebook Page นะคะทุกคนก็จะมารวมตัวกันที่นี่นะคะตอนที่เราจัดงานเปิดบ้านเนี่ยมีพี่คนนึงอายุมากแล้วนะคะแกบอกว่าสมัยที่แกมาเรียนที่ยุโรปเนี่ยหลายสิบปีมาแล้วแกไม่ได้เรียนที่ฝรั่งเศสนะคะแกไปเรียนที่ไม่แน่ใจว่าเยอรมันหรือประเทศอื่นๆนี่แหละ แต่ว่าต้องมาหาอาจารย์ Pridi ก่อนเหมือนกับเป็นธรรมเนียมของนักเรียนไทยสมัยนั้นว่ามาถึงยุโรปแล้วเนี่ยมาต้องมาเยี่ยมคารวะอาจารย์ Pridi ก่อนแล้วก็ค่อยแยกย้ายกันไปเรียนนะคะก็จะเป็นที่รวม บทสนทนาของคนไทยไกลบ้านนะคะคนที่มาร่ำมาเรียนแล้วก็อาจารย์ Pridi ก็เหมือนกับเป็นผู้ที่ทุกคนอยากสนทนาด้วยนะคะตรงนี้เป็นเถียงนาเล็กๆเป็นที่อยู่ของเลขาส่วนตัวของอาจารย์ Pridi นะคะชื่อพี่น้อยวิชินีกับสามีแกก็อยู่ที่บ้านเล็กๆนี่นะคะตอนนี้ก็ทรุดโทรมมากแล้วเดี๋ยวเราต้องมีการปรับปรุงรีโนเวทนะคะเฉลียงนี่เป็นส่วนที่ต่อขึ้นมาใหม่โดยสมัยคุณยายชาวเวียดนามนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้โครงบ้านเสียหายไป ข้างล่างนี้เป็นห้องของครูแป๋วครูสุดาพนมยงค์นะคะอยู่กับแม่บ้านอยู่ชั้นล่างชั้น ground แล้วก็ในห้องหลังนี้มีเปียโนซึ่งทุกคนคะอันนี้เล่าปากเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวในอนาคตเปียโนจะกลับมาอยู่ที่บ้านหลังนี้เปียโนหลังเดิมที่ครูแป๋วเคยเล่นตอนที่อยู่ที่บ้านหลังนี้ตลอด10กว่าปีนะคะเพราะว่าตอนขายบ้านเนี่ยครูแป๋วก็ยกให้เลขาของอาจารย์ Pridi ซึ่งมีบ้านอยู่ที่นี่นะคะแล้วก็กลับเมืองไทยไปพอบ้านได้กลับมาเป็นของคนไทยอีกครั้งหนึ่งก็ทางพี่เจ้าของเปียโนเนี่ยนะคะก็บอกว่ายินดีมากที่จะยกเปียโนที่ได้รับจากครูแป๋วกลับมาคืนที่ห้องเดิมนะคะ plan ของการดูแลบ้านเนี่ยก็คือจะเห็นว่ามันไม่ได้ทรุดโทรมมากแต่ว่าข้างในเป็นบ้านเปล่าเพราะว่าเพิ่งจะซื้อกลับมาใช่ไหมคะ plan ก็คือหลังจากเปิดตัวบ้านแถลงข่าวตามที่ทุกท่านได้เห็นข่าวกันไปแล้วเนี่ยเราก็จะ renovate ใหญ่นะคะซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการตกแต่งภายในแล้วก็จะปรับปรุงภูมิทัศน์สวนให้เป็นสวนนิทรรศการข้างล่างเนี่ยจริงๆถ้ามองเข้าไปนะคะพี่แม่บ้านทำความสะอาดอยู่ถ้ามองเข้าไปนะคะจะเห็นว่ามันก็ตรงนี้จะเป็นชั้น ground ชั้น ground ของบ้านก็คือปกติเขาเป็นซักล้างครัวอะไรแบบนี้นะคะเราจะปรับมันเป็นห้องโถงโล่งๆสำหรับจัดเสวนาวิชาการก็คือถ้ามีสมาคมนักเรียนไทยคนไทยในยุโรปนะคะไม่ใช่เฉพาะฝรั่งเศสอยากจะจัดกิจกรรมถ้าเป็นช่วงอากาศดีมันก็จัดในสวนใช่ไหมคะแต่ว่ายุโรปนะคะอากาศที่จะอยู่ในสวนได้มันก็ปีหนึ่งไม่กี่เดือนเพราะฉะนั้นช่วงที่หนาวๆเนี่ยก็จะย้ายเข้าไปอยู่ข้างในเป็นโซนจัดนิทรรศการจัด เสวนาวิชาการต่างๆนะคะศิลปะประวัติศาสตร์ปรัชญาฟิสิกส์ใดๆได้หมดนะคะไม่ใช่ว่าต้องการเมืองอย่างเดียวส่วนสวนตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะจะจัดเป็นนิทรรศการสำหรับผู้ที่ถูกกระทำจากรัฐคิดต่างจากรัฐแล้วก็ทำให้ชีวิตมีอันเป็นไปในประการต่างๆบริเวณสวนรอบบ้านเนี่ยก็จะจัดเป็นเหมือนกับประติมากรรมสวนที่ระลึกถึงบุคคลเหล่านั้นนะคะส่วนพื้นที่โล่งๆตรงข้างหลังเนี่ยก็คือเว้นว่างไว้สำหรับจัดกิจกรรมจัดงานเสวนาหรือว่างานปิคนิคงานเลี้ยงต่างๆหรือแม้แต่จะเป็น Sunday Market นะคะตลาดนัดสำหรับคนไทยในฝรั่งเศสนี่ก็อยากจะทำเหมือนกันนะคะข้างหน้าตรงนี้เนี่ยคุณธนาธรมีความตั้งใจว่าจะทำรูปปั้นท่านผู้หญิงพูนสุขตรงนี้นะคะคิดว่าอยากจะทำรูปปั้นท่านผู้หญิงพูนสุข มองกลับไปในทิศเอเชียอาคเนย์ก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นก็คือกลับไปที่ประเทศไทยนะคะแบบท่านผู้หญิงมองกลับไปที่ประเทศไทยแต่ว่าอันนี้ยังเป็นไอเดียอยู่นะคะแต่โดยภาพรวมก็คือชั้นล่างทั้งหมดเนี่ยจัดกิจกรรมชั้น1รวมถึงห้องทำงานของอาจารย์ Pridi แล้วก็ห้องรับแขกซึ่งก็เป็นสถานที่ที่ต้อนรับบุคคลที่มาเยือนบ้านหลังนี้ก็จะจัดเป็นพิพิธภัณฑ์บอกเล่าประวัติความเป็นมาของประชาธิปไตยไทยประวัติศาสตร์การอภิวัฒน์สยาม 2475 ชีวิตของอาจารย์ Pridi พนมยงค์และครอบครัวนะคะก็จะเป็นนิทรรศการที่จัดแสดงอยู่นะคะแล้วห้องทุกห้องก็จะถูกทำให้กลับมาหน้าตาเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นห้องรับแขกไม่ว่าจะเป็นห้องทำงานของอาจารย์ Pridi ห้องนอนของอาจารย์ Pridi นะคะ แล้วก็ส่วนชั้นบนเนี่ยมันก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ชั้นบนเราก็เลยจะเปิดเป็นที่พักนะคะสำหรับใครที่อยากมาดื่มด่ำบรรยากาศของการได้พักในบ้านหลังประวัติศาสตร์ ก็จะเข้าพักจองได้นะคะ ซึ่งรายได้จากการเข้าพักในบ้านหลังนี้เนี่ยเราก็จะเอามา maintenance นะคะ หรือว่าใช้เป็นค่าใช้จ่ายในการดูแลบ้านหลังนี้ ทั้งหมดทั้งปวงนี้ก็จะเกิดขึ้นในปีหน้านะคะ plan ก็คือต้องการที่จะใช้เวลา 1 ปี renovate ทั้งหมดให้กลับมาอยู่ในสภาพที่ใช้การได้ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นบ้านเปล่าอยู่นะคะ ยังไม่ได้มีการทำอะไรเลย เพราะฉะนั้น 1 ปีนับจากนี้ในเดือนพฤษภาคม ซึ่งเป็นทั้งเดือนเกิดแล้วก็เดือนเสียชีวิตของอาจารย์ Pridi เราก็คาดหมายว่าจะกลับมาจัดงานบุญเปิดบ้านนี้อีกครั้งหนึ่ง คราวนี้จะเป็นการเปิดฉบับสมบูรณ์ โดยบ้านที่กลับมามีหน้าตาเหมือนสมัยที่อาจารย์ Pridi ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็ทุกคนจะได้มาใช้สอยมันนะคะ มาจัดกิจกรรมคืนชีวิตให้กับบ้านอองโตนี มันไม่ใช่ว่าเป็นบ้านที่สำคัญแค่เพราะว่ามีอาจารย์ Pridi อาศัยอยู่ แต่มันเป็นบ้านที่เป็นหมุดหมายการเดินทางของประชาธิปไตยไทย เป็นบ้านที่เคยเป็นศูนย์รวมของคนไทยในฝรั่งเศสในยุโรปนะคะ เพราะฉะนั้นการจะคืนชีวิตบ้านหลังนี้กลับมา ก็คืออยากให้คนไทยกลับมาใช้ ปีหน้าเจอกันที่บ้านอองโตนีอีกครั้ง ในวันที่บ้านหลังนี้กลับมามีชีวิตค่ะ